ฮัลโหลสบายดีทุกคนมือนี้สิพาไปเบิ่งพอเพิ่นส ah! ีรีวิวฮัลโหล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 ฮลโลฮว้าวฮลโหลฮลโลสีชักไทยชักไทยชฮลโลมาเมาเองแคมมาเมาเองคมมาเมามาใครเกาท้องมันมาเมามาเมามาใครเกาท้องมันมา ปสิพ้าไปเบิ้งอุย้อยยางตกขุมความสำเร็จของการต่อได้เพิ่นเอาไรอ่ะถ่ายไปก้อนหน้านี้แล้วเนาะเพิ่นแปลงอ่ได้สูบน้ำกะผ้าเราลุ้นอยู่ว่าออ๊ยเราสิแปงได้บอเป็นการประดิษฐ์ได้สูบน้ำแบบใหม่ มาพร้อมมาเมาคนโก้เฮ้ยแล้ยางลงมาก็จะเห็นกำลังต่อท่อน้ำขึ้นมาแต่ลุม่มตอนนี้หอกกำลังสีพาทุกคนย่างลงไปเบิ่ง ได้ได้น้าเพิ่นน so ้ำปรนสิด right? so, ูดขึ้นมาอาหดส่วนใบปานเพิ่นเพื่อนประสบผลสําเร็จแล้วนะทุกคนเพิ่นเลยบอกโอ้ตอนนั้นถ่ายตอนค่อยที่ยังเฮ็ดมาแล้วมามามาถ่ายตอนที่ค่อยเฮ็ดแล้วแล้วเพื่อนว่ามาถ่ายเด้อบ่ได้บ่ได้บ่ได้ถ่ายตอนที่มันยังเฮ็ดมาแล้วเพื่อนว่าตอนนี้เพื่อนเฮ็ดแล้วล่ะตอนนี้โอ้แต่ว่าเพิ่นกาลังไล่แบเขาขอกตัวนี้ hello hello ห้าสิบเมตรปะทอ้อต่อท่อขึ้นไปห้ออาสิบเมตรต่อท่อแต่ออานองมามาสิพาทุกคนมึงมึงต่อทนะ่อน้งขึ้นไปทั้งเทิงพู มันห่างลงมาเมื่อกี้นี่แหละประมาณ50เมตรคูสุดูส,ส,สโอ้โหา,า๊ได้อันนี้มันว่ได้อันนี้มันว่ปั๊มน้ำจากนี้ขึ้นไปหดใไปา,าด่าดกระเบิคำแพงเด้อปาดฝนขนาดขอให้ว่าแหงจุใจได่ลุนนี้ อ่าสมสมันใส่ความคิดยาวนานเพื่อสิประดิษฐ์ได้บรธรรมดาแหงจุใจขนด่ดพวกเจ้าว่าเลาประดิษฐ์เครื่องนี้นี่จักสับดาใส่เวลาประดิษฐ์ฮอตมาสองทิศ<ะ>ว่าจะแปลงอันนี้แปลงไปแปลงมานี่ฮอตมาสองทิศ นี่ nah, ่เ็ดเาะคุดบอกออกมเ่ไ้นันะเราค่อยๆเห็ดไปค่อยๆปรับปรุงไปนัวหนวัตกรรมโอ้โหกระโดดใดเก่าน้ไ่ใส่เนี่วันนี้วันี้เตโตตัวนี้ขึ้นไปพุ่หัวตโตชุดท่อใส่เปบวเนี้ชุดท่อใส่เปลนเขาขนพุ่นมาบนี้เอาเลองลองดูมัน ดันนอดบ่รับุนบ่โอ้ให้ไปรับทุนอ่ะแบ๊แตอดูคนละดุกโอ้ยแบ๊กับห่วงบเนี้ยนั่งกัน วัตกรรมตะละมีตะระดีบริเอฟเงินลาวแต่แท้แหละป้าวิธีบอให้งวเหยียบทอแตกเด้อนี่เด้อโอ้สุดยอดไอเดียแต่ว่า <laughs> โอ้เพื่ออะไรดได้ดิายังขึ้นเราจะจุ่มทอลงน้ำหัววัวตัดไซทอใหญ่ๆนี่มัน ใส่ก่อนเป็นคุณประโยชน์มีประโยชนดีกวา่านี้เขตนี้เานาะกายหั่เนเพื่อสิฝังท่อไว้ในดินขึ้นไปแล้วเขตนี้ฮะมันบร่ได้ฝังเดีย่ตอขึ้นมาเรากับเลยสิเห็ดอย่นี้เพื่อบ่ให้งัวเยียบสุดยอดนวัตกรรมใหม่สุดตะว่าไอเดีย ปล่อยให้กินคดเบกกระห้องกำลังดีใจได้น้ำเสร็จสมบูรณ์ไอ้ตอนอะไรอีกบ้าง อนนี้เพื่อนบอกให้เฮาย่างขึ้นไปถ่ายยูเทิงเพิ่นบอกสิเปิดนะเบิ่งนูว่ามันสีแห้งดันขึ้นไปบหัทางเทิงบอกผูกบนนั้นบ่เราอยู่แล้วตอนนี้กําลังสิยางกลับคืนไปอู้เราใส้เอ่อเวลาในการประดิษฐ์ดีก็อประมาณสองอาทิตย์บ่ะเราก็ขึ้นบ่อแล้วก็แปลงไปแปลงมาเหลือเสื้อแปลงได้สวยอ,อู้สุดตะวันสิประดิษฐ์แล้วท่อเราเราก็จะฝังไว้ในเอ่อคืน คนาเนาะฝังไปตับคนาส่วนตัวที่บริฟังบรรางวอนกังัวก็จะเหยียบเพื่อนกับะริษ์ไอเดียไม่อีกแล้โอ้ตอนนี้ได้ยินเสียงเพิน่นเปิดน้ำแล้วเบิงทุงกำลังจะขึ้นฮางไก่ยางไว้ยว้าเห็นน้ำว่อสิออกบ่สิไปโพ่อยู่ใส่น้ำเนี่นี่ตัวโอ้นี่นี่นี่นยังตอบบอสุดนี่ ว้าวน้ำไปกําลังก่อบอลนี่ก็งวล าแล้วทุกคนน้ำมาแล้ววันมาแหงอยู่ไดนี่เนาะมาแหงอยู่ไดปั๊มน้ำรุน่นนี้อู้น้ำจากหนองสะได้นีิคนดูดขึ้นมาจะมาโดใบป่านอ่าอิศวกอดของเขาย่างมาแล้วกับผู้สวยของเพื่อนนะมาเช็คเบิ่งอไโอ้ภารกิจเพื่อนนี่เซ็ตสำเร็จลุล่วง กับผลงานมาตรวจสอบผลงานน้ำออกแห้งขนาดโอ้ผู้สวยเพื่อนกระย่างมาพร้อมพอัแลนมล่ได้ผู้สวยเพื่อนมาเซ็กงานน้ำเดียวอีกดินหน้อยมาเลยผู้สวยกะอ้ยกินไรโพดแลนกับโบไปดินหน้อยแล้วเฮลโลเฮลโหลพี่พี่พี่น้ำออกพี่ผู้สวยเ้ยตืมาต่อพี่เอก ผู้สวยเบื้องไซิมน้ำนี่เบื่องก่อนนะแซ่บก่นะต่อขึ้นนี่ไปนี่ละนั่นคือสวนป่านเบื้องนั่นคือสวนป่านกำลังซีฮอตเอาไปเท่าราคาไปเท่าราคาผู้สวยว่าโอ้อน้ำนี่เบื้องเนาะผู้สวยจะยืนเบือ้องเยอะนั่น นี่น้ำบ<อ>่เห็นน้ำบ<อ>่ผู้ช่วยแล้วผู้ช่วยก็เช็คน้ำบ่โอ้ยได้เรื่องครับได้เรื่องครับเพื่อ,อนวะนางสาวเมาเมาเจนอะไรโอเคบ่แม่งเมาเงยเพิ่นมาเฝ้าง,งานให้หัวหน้าเพื่อนไปแปลท่อมาอีกแล้วหัวหน้าเพื่อนหัวหน้าแม่งเมาเอาท่อมาอีกแล้ว ชั่วโมงนีิต่อขึ้นไปให้ฮอตได้เบิ่งกทรงแมงเมาอ,อยากอาบน้ำทุกคนอาบน้ำบ่าอาบบ่ว้ายเล่นเลยถึงน้ำโฮโฮนานฮอซสยบาน,นิตโต้ได้สำนี้ฮอตพุ้นบาน,นี้อ้าวไปโผพคุณแล้วบาน,นี้เพิ่มขึ้นไปเทื่อและ่ะน้อยทุกคนไปฮอตใจพุ้นแล้วได้บาน,นี้ไกลสีฮอสวนป่านแล้วไกลสีฮอสวนป่านแล้ว โอ้บวธรรมดาเดี๋ยวเราก็สิเก็บงานเนาะอันอันนั้นอันมือมือขวาเรากับหมู่ของมาเมาวด้ะคะหมู่ของมาเมาเฮลโหลงอน้อยเฮลโหล้ยสัญญาณโคนโคลนเออมาเมาบอมีหมู่มาเมาวงลีน้ำงัวเลยเดี๋ยวเอ้ยยูเฮือนี่มาเมาจะเลาะลีนน้ำงัวกับแบสแม่นบ่มาเมาแม่นบ่แม่นบ่ แม่บอกคุดหยังเนาะโอ้หาหายูฮางกินแล้ววันนี้คุดแล้วอ้าวคุดหยังโอ้สิกจินสิกหยังโอ้ซิกปดสานบางนู้ดินลุนนีิแซบอยู่บนเนาะเห็นปะโอ้สองสยัยสงสัยมีใยอาหารสูง คุณหาคุมสับและหนึ่งหลังจากที่เราต่อขึ้นไปจนฮาสวานป่านู้นสวนป่านางเพิงแล้วเราก็จึงสิมาเก็บรายละเอียดที่ว่าออกแห้งอยูได้เนอะทุกคนโอ้ได้แล้วนี เฮงเรือเสือ้อเอาพุ่นต่อสายท่อได้ได้บานีฟ้ฟาดเฮงพักยัออง,องอีกเนาะยังต่อท่อค้าไปอีกพอได้อันน้ำหดใบป,ปาน สวนป่านเหา่ากินน้ำแบบช่ำๆเลยบบเนี้แล้วเลียอะไรทุกคนเลยฮอตเลยไดฮอตสวนใบป่านของเพื่อนเล้ยได้แบบนี้ได้โอ้ oh, ต่อใบต่อมาต่อจินฮอตสวนใบป่าน มึงเนาะบาดนี <c oughs> ้เพ <c oughs> ิ่นสิเฮ็ดระบบใดกินชุ่มช่าน้ําเพิ่นส่วนใบป่านอูยตําแม่ว่าสาใจบาดนี้นะเกินว่าสับใจคักสําสิกินเพิ่นว่าใบปานค่อยอนี้สงสัยยต่ออีก้หันยต่ออีกนสิเฮ็ดต่อไปทางไดบาดน บบตาโอ้เคยเห็นระเบบสามตบบาใช่ไหมคะว้าวเอาหาทางเข้าได้แล้วทุกคนตอนนีน้หาทางเข้าบ่ได้ปลาเพิ่มต่อขึ้นมาตั้งแต่ปุ๊นนะทุกคนต่อขึ้นมาต,นนนต่อขึ้นมาต่อขึ้นมาฮอตพีละ เิ่นสีใสระบบสามป่าเพิ่นว่าโอ้ยบึงใบป่านเพิ่นทุกคนบางบอนก็นเริ่มขึ้นแล้วบนนี้โอ้ยตัดทั้งหน้าแล้วก็โง่าทั้งหลังแล้วบนนี้ได้ตัวนี้คือสีได้ใบใหญ่งย่งามๆค่ะเพราะว่ามันได้กินน้ำหลายใบยมันก็นสีหญ่ตึงตังแบบ งามนะทุกคนก๊กมันก็จะใหญ่ขึ้นไว้ถ้ามันแบบน้ำพอถ้าน้ำพอมันกัดสีน้อยแบบมันมันจะบุใหญ่หลายว่าสิเนาะมันใหญ่เต็มที่บางที่ก๊กน้อยๆํานี้มันก็แก่ละแบบออกดอกนะถ้ามันออกดอกก็แปลว่ามันแก่อแบบมันสิบกใหญ่สุาดคือเบนเคยตจิตมาถ้าว่าก๊กใหญ่หลายแบบมันตุยมันใหญ่ ใบง่ายเขาก็สีได้ราคาดีถ้าแบบน้อยๆกระปออกระเป็ดในนี้ก็คือเดดเดไปกเอ่อราคาตกทุกคนสองสามนาทนียังบู๊ดายราคาตกราคาปกติไม่กับบกขึ้นนะโฆษณาลเลยเนาะผู้ใดอยากได้เบิ้งนี่เท่าแก่เท่ารอน ปั๊มขึ้นมาคักแน่แล้วนะมีฮดเป็นฮดแล้วอะฮะเออมันใ่ใหญ่ให้ฮู้ไปฮดเป็นฮดเพิ่มนวัตกรรมกินข้าวจนบทแซบทุกคนเอ้ยเพื่อสิได้ใหอันตัวนี้ศึกษาแล้วมันเป็นแบบจะกินมือ้อสองมื้อสามคืนเฟื่อฟ่นเสียนประดิษฐ์แล้ว ยังจะต่อหอดแหละยืนคำ้ำเรากำลังคึดไว้แล้วลลสิต่อไปทางได้อีกอ้อมสวนในนี้เ,เจเ้าเอ้ยไปสุดอยู่ส่เนียนขอต่อเจ้านีโอ้่าไปลบนี้โอสุดอยู่บันนี้นะแล้วเป็นกาสิโอ ติดรุดเลยวะท่อบรถึงท่อประเนโอ้น้ำได้แล้วยังเหลือแต่ท่อหัวคนจ้ะดักออกแบบขนานดะ ตั้งแต่หัวจนจับท่อน้ำยางสำรวดอีกดอกกันนะบัดต้ำดาซ้อนไปพุ่มนเป็นลงเป็นลงมันล้มแล้วเนี่ย